สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 25 ธันวาคม 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดถึง 3 ครั้งนะคะ ราคาไม่ปรับขึ้นและปรับลงนะคะ เท่ากับวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทอง ณ เวลา 9:17 น.ครั้งที่ 1 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,650 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 27,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,166 บาท 16 สตางค์ค่ะ เช้านี้ยังไม่มีการปรับขึ้นปรับลงนะคะ ส่วน spot gold มีการปรับตัวขึ้นนะคะ เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ รวมถึงความล่าช้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ค่ะ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ 1878.70 นะคะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1879.555 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.33% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.031 นะคะ บวกขึ้น 0.00% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ